วันนี้เรามีเคล็ดลับในการทำยำสไบนางมาฝาก รับรองว่าอร่อยและสะดวกกว่าแบบที่เคยทำ เพราะการทำน้ำยำแบบเดิมต้องเสียเวลาเคี่ยวน้ำตาลทรายให้ละลายเข้ากัน กับส่วนผสมอื่นๆ แต่วันนี้เรามีวิธีที่ง่ายกว่า เพียงแค่ใช้น้ำเชื่อมตรามิตรผล น้ำเชื่อมสูตรเข้มข้น อร่อยเป๊ะ พร้อมปรุง วิธีทำเริ่มจากน้ำยำก่อนค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงในภาชนะตามด้วยกะปิและน้ำมะขามเปียก คนจนกะปิละลาย เติมน้ำเชื่อมตรามิตรผล นำขึ้นตั้งไฟ คนให้เข้ากัน ไม่ต้องเสียเวลาเคี่ยวน้ำตาล ประหยัดเวลามากเลยค่ะ เราก็จะได้น้ำยำที่มีความเข้มข้น พร้อมที่จะนำไปทำยำสไบนางแล้วค่ะ วิธีทำยำสไบนาง ใส่พริกขี้หนูแดงลงในภาชนะ ตามด้วยพริกขี้หนูป่นและน้ำปรุงยำ คนผสมให้เข้ากันจากนั้นใส่ผ้าขี้ริ้วลวก หอมแขกซอย ผักชีฝรั่งซอย และมะเขือเทศเชอรี่ เคล้าให้เข้ากัน ตักยำสไบนางลงในภาชนะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ น้ำยำตำรับนี้มีรสชาติจัดจ้าน ช่วยดับกลิ่นคาวของผ้าขี้ริ้ว ความแซ่บเข้ากันกับความกรุบกรอบของผ้าขี้ริ้ว อร่อยครบรสเลยค่ะ ในส่วนของน้ำยำสูตรนี้เมื่อทำเสร็จแล้ว สามารถจัดเสิร์ฟได้ หก ที่ มีต้นทุนอยู่ที่ สามสิบหก บาท เฉลี่ยต้นทุนต่อหนึ่งเสิร์ฟอยู่ที่ หก บาทค่ะ